บัดกลั้นกว่าผ้าไป เปรต เต้งกูบอกเลยวัน โบยตองก็โบบันนี้เป็นนะทำเลยก็เลยวันเป็น มึงกินแร่แก้วขนาดแม่แม่ตองทำน้ำเสียเจ้านี่แร่วันเรียบร้อย ยกเดือนออก ขึ้นอยู่เดือนเก้า พอเดือนสิบปลูก ในติมเปรต เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาก้องพนันไม่พรำ ให้เรื่องเล่ดวงเล่ได้กูไม่เล่ เสียเวลาคนเราโรอยู่นี่ดีกับจัวอยู่ติดตัวเราเองไปเดี๋ยวเล่ดวงอยู่ตลอดแล้ว กูปอจังแต่เกียดเอียดโดว่าก้องพนันอย่าพรำห้าโอ้ยห้าตั้งวันไปเลยซอยอย่าห่มให้ ไอ้ที่มูบัต แรงตามเต้นว่าว่า ทุรับกันจริงวะกันจริง
วันนี้กูไปเมืองมนุษย์ กูกลัวจะไปหลงทางเพราะในเมืองหลวงของมนุษย์ในกรุงเทพนี่มันหลายตรอกหลายซอกหลายซอยเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวกับตอนนี้มันมี จี พี เอส
อะไรนายโถ
จี พี เอส
จี พี เอส นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องมือนำทาง มันสามารถบอกพิกัดเราไปไหนเราพิมพ์ ก้าวไปได้เลย
พอมันทันสมัยเหรอ
ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเป็นเกตเป็นเกตเป็นเกตว่าเราไปไหนมันแรงตลอดทาง ระยะการขับรถแรงรถทางเออ
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา
ลงคู
หอนมันแรงกันเออ มันบอกได้เป็นนะ ถ้าเรามากรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเลยเขตนู้นเขตนี้เขตนั้นขึ้นหมดแหละ ถ้าเรามาดินแดงกับพิมพ์คำว่าดินแดง มันจะขึ้นหน้าจอเลยขึ้นปลัวไม่รู้เอง อย่าสร้างเลยกับนั้น สร้างตำเปรตกันไม่รู้แหง ตื้อว่าเดินตามก็ดีพออยากไปปลอดภัย
กูจะเดินทางจากที่นี่ไอ้ยอดทอง
ครับ
พี่ทองอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ
กับผมน้องเจ็บแค่ไม่ไปบอกพี่ต้องน้องนะพี่ต้องยินดีช่วยเหลือน้องตลอดเวลาน้องนะ
ค่ะ
กับผม ต้องใจหัวว่าจริงๆอ่ะเออ จริง มึงชอบไปตรงเออเด็กกูปฏิญาณตนไว้แล้วแกกูไปไหว้ปรับลมสีหน้าวันนี้ กูบอกแล้วถ้าได้กับลูกเจ้าอยากนี่กูรักตายเลยยกขึ้นหัวเจ้าเลยกูต้มน้ำร้อนใจไปข้ามใจว่าไม่มีหับนี่เออจะเหลียวตาแปลงไงเก้า ตาแปลงไงเก้าจะเหลียวแค่ปลุยใจโตมากเลยเตียวหลักตำมวยกว้างโอ้ ซอยงอโจ้แล้วเมียสวยๆเออ ไม่เล่า ใจตายเลยกูว่า
วันนี้กูจะไปจีบผู้หญิงชาวมนุษย์ไอ้ยอดทอง มนุษย์แถวไหนที่หน้าตามันสะสวยบ้างมึงแนะนำให้กูรู้หน่อยได้ยอดทองฮะ
ครับวันนี้กับผู้ยิ่งตั้งใจปากโตผู้ยิ่งตายไม่ได้กับตาต่อยกัน ไอ้ความช่วยกูไม่รู้
ผู้หญิงปากใต้หน้าตาเป็นยังไงอะ
ตาคมผมยาว
เหรอ
ครับ
กูชอบผู้หญิงตาคม
ถ้าเติมจีบคนไทยตัวเดียวไปเลยกับผมไหนไอ้ผู้หญิงจะมนุษย์ติดรวยรุดไปเมืองใต้ไปติดปากใต้ ไปปากนั่งแล้วว่ามาเป้กับพวกแม่ตีนน้ำพริก ต่อยอยู่ในโปรด อยู่ในเลด เว้นคนนั้นก็ดมจีนอยู่เดี๋ยวใจ หยิบดมจีนให้กูกับมือนึกว่าไม้ขีดตัน นี่ก็ ร้อย ผมไม่กินกันกูต้มจีนกรุงเทพแป้งอีเต้า สิบเซนยี่ห้าบาท ไม่ไหวเลย ก็ตำปลาจาบะดูปลาจาบะเลยปลาจูจูนี่ ยังติดควันอยู่เลยแล้วนี่ ปลาแม่แม่กาจัด